สิ่งที่เขาเสียดายที่สุดในความสัมพันธ์คืออะไร ขอไพ่บอกทีนะคะ ขอพลังงานของคุณนะคะ ที่เข้ามาดูคลิปนี้หน่อย คุณจะมีบุคลิกลักษณะมีพลังงานประมาณไหน ขอพลังงานของคุณหน่อยนะคะ สามไม้พลังงานของคนธาตุไฟเมษสิงห์ธนู หกไม้พลังงานของคนธาตุไฟ สี่ดาบพลังงานของคนธาตุลมเมถุนตุลกุม The Tower พลังงานของคนธาตุลม เด็กถือเหรียญพลังงานของคนธาตุดินมังกรพฤษภกัน มีพลังงานของคนธาตุไฟคนธาตุลมคนธาตุดินนะคะ ขยันอดทนตั้งหน้าตั้งตาทำงานนะคะ เป็นคนหนักแน่นเป็นคนมั่นคง มีเป้าหมายในชีวิต เป็นคนที่ไม่ล้มเลิกความพยายามอะไรง่ายๆ ในขณะเดียวกันก็อาจจะเป็นคนที่หงุดหงิดง่ายหัวร้อน โมโหร้อน แต่ว่าไม่ใช่เอะอะก็จะใจร้อนโมโหร้อนหรือว่าโวยวายนะคะ เป็นคนที่นิ่งๆเงียบๆเก็บอาการ ไม่ชอบทะเลาะกับใคร แต่อย่าให้ถึงจุดแตกหัก อย่าให้เกิน limit เพราะถ้าเกิน limit ปุ๊บก็คือระเบิดออกมาเลยนั่นเองนะคะ เป็นคนนิ่งๆเงียบๆ ไม่ค่อยสุงสิงกับใคร ขยันอดทนตั้งหน้าตั้งตาทำงานนะคะ เป็นไปได้ก็ไม่ได้อยากทะเลาะกับใคร แต่ใครอย่ามาล้ำเส้นหรือว่าหากว่าความอดทนของคุณถึงขีดสุดนะคะ ก็คือการระเบิดออกมาเลยนั่นเองนะคะ บางทีตอนที่ระเบิดออกมา เรื่องราวอาจจะไม่ได้ร้ายแรงหรือว่าไม่ได้รุนแรง แต่ว่ามันเป็นการสะสม สะสมพอกพูนมาเรื่อยๆ จนถึงจุดหนึ่งที่คุณทนไม่ได้ แล้วคุณระเบิดออกมานั่นเองนะคะ เรามาดูกันนะคะว่าคนที่รู้สึกเสียดายนะคะ บางสิ่งบางอย่างในความสัมพันธ์กับคุณนั้น เขาคือใครนะคะ ใครที่รู้สึกเสียดายนะคะ ในความสัมพันธ์นะคะ The High Priestess นะคะ พลังงานของคนธาตุน้ำ มีนกรกฎพิจิก สิบถ้วยพลังงานของคนธาตุน้ำ คิงถือไม้พลังงานของคนธาตุไฟนะคะ เมษสิงห์ธนู แฮงแมนพลังงานของคนธาตุน้ำ แล้วก็หกถ้วยพลังงานของคนธาตุน้ำนะคะ มีพลังงานของคนธาตุน้ำกับคนธาตุไฟ ธาตุน้ำขึ้นมาสี่ใบเลย เป็นคนอ่อนไหว เป็นคนที่เซนซิทีฟ เป็นคนที่รักจริงด้วยนะคะ อบอุ่นอ่อนโยนอ่อนหวานจริงใจโรแมนติก ในขณะเดียวกันมีความเจ้าชู้ เจ้าชู้จากการพูดจาคำพูดคำจา การเอาอกเอาใจนะคะ แต่ไม่ใช่คนที่เจ้าชู้แบบกระตกกระตาก แต่เป็นคนที่เจ้าชู้เงียบนะคะ ในพลังงานของคนคนนี้ มองเผินๆเหมือนคนจับปลาสองมือก็ได้นะคะ ไม่ปล่อยอะไรเลย หรือว่าอาจจะเป็นคนที่ ชอบบริหารเสน่ห์ก็ได้เหมือนกัน มีพลังงานของความหวั่นไหวนะคะ ใจอ่อนหูเบาเกิดขึ้นมาด้วยนะคะ แต่ก็คือเวลาที่ได้รักใครก็รักนะคะ แต่เหมือนกับไม่ได้มีคนเดียว อาจจะมีมากกว่าหนึ่งคนก็ได้ แล้วก็ให้ความสำคัญกับคุณมากที่สุด แล้วก็ที่เหลือก็อาจจะดูเป็นเหมือนกับเล่นๆชิลๆนั่นเอง แต่ก็ไม่ได้เชิงว่าไม่มีใครเลยนะคะ ก็คือมีอยู่ชอบในการบริหารเสน่ห์อยู่ ความสัมพันธ์ระหว่างคนกับเขาก็เลยเหมือนกับ มีความคลุมเครือ ไม่ชัดเจน ก้ำๆกึ่งๆ คาราคาซัง แต่ว่า นิสัยนี้ของเขาคุณรับไม่ได้ รับไม่ได้มากๆนั่นเองนะคะ พยายามทนแล้วแต่ว่าทนไม่ไหวนะคะ อาจจะถึงจุดแตกหักกันแล้วก็ได้เหมือนกันนะคะ เรามาดูกันว่าสิ่งที่เขาเสียดายที่สุดในความสัมพันธ์คืออะไรนะคะ สิ่งที่เขาเสียดายที่สุดในความสัมพันธ์คืออะไรนะคะ การทะเลาะนะคะ ความไม่เข้าใจ อีโก้ทิฐิ การอยากเอาชนะนะคะ เหงาเศร้าคิดถึงสถานการณ์ไม่เป็นดั่งใจนะคะ รอคอยเฝ้าคอยอยากได้โอกาส อยากแก้ไขอยากปรับปรุงอยากปรับใจนะคะ อยากเริ่มต้นใหม่นั่นเอง อยากคืนดี อยากพบหน้า อยากพบเจอนะคะ พลังงานของการอยากกลับมานั่นเอง เสียใจที่เคยทำผิดพลาดไปก่อนหน้านี้นะคะ แล้วก็ตอนที่เกิดเรื่องเกิดราวขึ้นมาใหม่ๆ อาจจะหยิ่งผยองนิดนึงนะคะ ไม่ขอโทษ ไม่ยอมรับผิด ไม่สำนึกผิดนั่นเอง จนทำให้สถานการณ์ล่วงเลยผ่านมาทำให้ความสัมพันธ์ถึงขั้นแตกหักหรือว่าเลิกลาจากกันไปก็ได้นะคะ พลังงานของเขาในตอนนี้สิ่งที่เขาเสียดายมากที่สุดก็คือ เขารู้ว่าเขาทำผิด แล้วตอนที่เขาทำผิด เขาน่าจะขอโทษ เขาน่าจะขอโอกาส เขาน่าจะพูดคุย เขาน่าจะรีบพูดคุยกับคุณ ปรับความเข้าใจกับคุณ ขอโทษคุณ แล้วก็ ไม่น่าจะนิ่งแบบนี้นะคะ ไม่น่าจะปากแข็ง ไม่น่าจะมีอีโก้ มีทิฐิ หรือว่าอยากเอาชนะขนาดนี้ การที่ไม่ยอมอ่อนให้ การที่ไม่ยอมขอโทษ ไม่ยอมรับผิด ทำให้สถานการณ์ต่างๆ ทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขา แย่ลงไป หรือว่าอาจจะมีการเลิกลาตัดขาดความสัมพันธ์จากกันนั่นเอง เพราะพลังงานของคุณมี The Tower เนาะ ก็อาจจะเป็นการเลิกลานะคะ เป็นการแตกหักความสัมพันธ์ที่จบสิ้นไปก็ได้ ตัวเขาในตอนนี้ก็เลยเหมือนกับทั้งคิดถึงแล้วก็เสียดายความสัมพันธ์ที่จบไป ความสัมพันธ์ที่เคยมี อยากได้โอกาสที่จะปรับปรุงตัว อยากคืนดี อยากกลับมาหาคุณอีกครั้ง หรือว่า อยากจะกลับเข้ามาในชีวิตของคุณอีก สิ่งที่เขาเสียดายมากที่สุดนะคะ นอกจากจะสำนึกผิดในสิ่งที่ตัวเองทำผิดแล้ว ยังคงเสียดายที่เขาน่าจะพูดจะคุยจะปรับความเข้าใจ ขอโทษคุณ เอ่ยอะไรก็ได้ที่แสดงความรับผิดชอบกับคุณตอนที่มีเรื่องเรื่องแดงขึ้นมาตอนที่คุณรับรู้ เขาน่าจะเอ่ยคำใดออกมา เขาน่าจะเอ่ยคำขอโทษ เขาน่าจะพูดจะคุยกับคุณ สำนึกผิดกับคุณ แล้วก็รับปากคุณที่จะทำอะไร เพื่อเป็นการแก้ไขเป็นการปรับปรุงนั่นเอง แต่ว่าเขาไม่ได้เอ่ยออกมาจนทำให้สถานการณ์ตอนนี้ไม่สามารถจะกลับย้อนคืนมาเหมือนเดิม หรือว่าถึงจุดแตกหักเป็นการเลิกลา หรือว่าความสัมพันธ์ไม่ได้กลับมาเป็นแบบเดิมแล้วนั่นเองนะคะ นี่ก็คือสิ่งที่เขาเสียดายที่สุดในความสัมพันธ์ที่มีกับคุณนะคะ